นี่คือบรรยากาศยามเช้า บนพื้นที่ของ ดินแดนห่างไกล ในเขตทวีปเอเชีย นี่คือสัตว์ป่าที่หาชมได้ยาก มันเป็นสัตว์ท้องถิ่น ของมนุษย์ไปแล้วจากที่เคยอาศัยอยู่ท่ามกลางความมืดมิดของ ป่าเขาลำเนาไพร ท่าทางการเตรียมพร้อมสู้รบนี้เป็นสัญชาตญาณ ของการต่อสู้ สัตว์พวกนี้หากินตามพื้น มันชอบกินหนอนกินแมลงตัวเล็กๆ ใช้ปาก อัน โค้งและแหลมคมของมันเพื่อ จิกหาอาหาร นี่คือท่าทางในการ พร้อมที่จะต่อสู้เมื่อเจอผู้บุกรุก นะครับท่านผู้ชมครับ มันจะใช้ปีกอีกหนึ่งข้าง เลื่อนลงต่ำแล้วก็ส่ายหัวไปมา จิกที่พื้นเพื่อ แสดงอาณาเขตว่าเฮ้ยอย่าเข้ามาเลยเว้ยเอา แล้วนี่อะไร เดี๋ยวนี่อะไรฝูงไฮยีน่ามาจากไหนเนี่ยโอ้ย <laughs> บ้าไปแล้ว ถ้าเราลองเข้าไปใกล้มันอีกนิด นั่น นั่น มวยกันแล้ว <laughs> เราจะรู้ว่าพวกนี้มันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างดุร้าย ดูสิครับท่านผู้ชมครับ นั่นนะครับ มันพร้อมที่จะต่อสู้แล้วครับ เห็นไหมครับ เฮ้ย ไอ้เจ้าไก่เอ้ย โอ้โหโอ้ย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  นี่มันเป็นการจู่โจมที่ว่องไวดุจสายฟ้าอือหืออันตรายมากครับ อันตรายมากผมจะค่อยๆขยับเข้าไปนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับ ความเร็วในการเหวี่ยงแข้งของมันเพื่อโจมตีเป้าหมายมันช่างเป็นการโจมตีที่ดุดันและอันตรายมากอือหือดูสิครับ เมื่อจ่าฝูงทำการโจมตีผู้ที่เป็นรองจ่าฝูงก็เตรียมพร้อมที่จะโจมตีอย่างพร้อมเพรียงกัน ดูครับ ดูครับโอ้โหครับโอ้โห โอ้โหครับอือหือ โอ้อุ้ยอุ้ยโอ้โห ว้าว หนักหน่วงอะไรเช่นนี้ ดูครับดูครับ ดูครับ ดูครับ เฮ้ย เข้ามานะอย่าเข้ามานะเฮ้ยเข้ามานะ เข้ามานะ โอ้ยอย่าเข้ามานะโอ้ยอย่าเข้ามานะเฮ้ยตัวนี้เป็นไงตัวนี้ล่ะเฮ้ยโอ้ โอ้ยโอ้โหหนักหน่วงหนักหน่วงโอ้ยหนักหน่วงมาก หนักหน่วงมากครับอือหือโอ้โห ดู นี่คือความอันตรายของพื้นที่ป่าเขตนี้ โอ้ ผมแทบที่ เอ่อจะก้าวขาไม่ออกมันมันเป็นการจู่โจมที่รุนแรงมาก ถ้าเราไม่มีสติหรือว่า เผลอแป๊บเดียวมันอาจจะโจมตีคุณถึงชีวิตเลยก็ว่าได้อืม ดูสิครับโอ้ย อุ้ยโอ้โหครับมัน มันโหดร้ายมาก อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะเจ้าไก่เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ยโอ้ยไว้ชีวิตฉันด้วยไว้ชีวิตข้าด้วยโอ้ยไม่นะ ไม่นะโอ้อย่าเข้ามาโอ้ก็กลัวแล้วก็กลัวแล้ว โอ้กลัวแล้วโอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามานะโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ช่วยด้วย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 โอ้ย โอ้ยอย่านะอย่าด้วยอย่าด้วยอย่าอย่าอย่าเอ้ย อย่าโอ้ยอย่ากลัวแล้ว โอ้ย โอ้ย พวกเราคงต้อง เคลื่อนย้าย ออกจากพื้นที่ป่าแห่งนี้ พื้นที่ป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยอันตราย ทั้งฝูงไก่ป่าที่ดุร้าย แล้วก็ ฝูงไฮยีน่า โอ้โหดูครับดูฝูงนักล่าที่พร้อมจะขย้ำเราตลอดเวลา โอ้ย อย่าลืม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราอยู่รอดที่ป่าแห่งนี้ แล้วพบกันครับโอ้ยเกิดมาอีกแล้วมาอีกแล้วไปครับ